นะครับ เพราะมางานอย่างนี้เราต้องรำต้องเต้น
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
แต่ขอให้ท่านดูสถานที่หน่อย
FC บอโจ FC หลาอุ๋งอิ๋งครับ
อย่ามาบังหน้าเวทีพี่น้องนะครับ เอาข้างๆว่ากันไป อย่าให้มีการทะเลาะวิวาทเป็นอันขาด
ช่วงนี้ เปิดแล้วครับประธานเปิดงานแล้วครับ
นะครับตำบลเราจัดงานยิ่งใหญ่มาหลายครั้ง
นี่ครับ นี่หน้ามิกครับ
ไม่เคยมีการทะเลาะวิวาทนะครับอำเภอจังหวัดเคยปรบมือให้ตำบลหนองสโหน
มิก คนนะครับ ล่นมาหาหน้ามิกแล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เรื่องความรู้รักสามัคคีความเข้มแข็ง
พี่น้องอยู่หน้าประตูเด้อครับเด้อ
ฉะนั้นถ้าใครมาก่อการทะเลาะวิวาท สร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อน เราจะจัดการขั้นเด็ดขาดครับพี่น้อง ฉะนั้นขอประกาศให้ทราบนะครับ นักเลงอันธพาล
นายกลั่นแล้วนะครับ
ห้ามมีที่นี่
ไม่เอานักเลงครับ
นะครับ เราจะให้พี่น้องได้ดูความสนุกสนาน เราจ้างมาแพงมาก นะครับ อยากจะดูความสนุกสนานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องติดตามกันทางเพจทางเฟซทางไลน์ พี่น้องชื่นชมกันมาก และ วันที่ 16 มกราคม ปี 68 พี่น้องจะได้พบกับใหม่พัชรีที่นี่ครับพี่น้องครับ อ้าววันนี้ขอให้ท่านพี่น้อง
สัมพันธ์ถึง ประชาชนนะครับที่มาร่วมงานหมอลำการกุศลในวันนี้นะครับ
พาพี่น้อง
ขอความร่วมมือนะครับเหล้าเบียร์ห้ามเอาเข้ามาภายในบริเวณงานเป็นอันขาดนะครับ
ไปดู ด้านหน้าครับ
ห้ามเอาเหล้าเบียร์เข้ามาภายในบริเวณงานเป็นอันขาดนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
นี่คนเข่าครับท่านนี่ ก็เข้ามาลึกมากนะครับ200 เมตร ดูกันนะครับ อ้าวมาดูกันครับบรรยากาศ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ จะมีบริเวณ
แล้วการกล่าวเปิดงานก็เสร็จสิ้นเป็นที่
โรงเรียนบ้านโคกตะโก
ช่วงนี้
เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณนะ
นะครับแล้วก็จะมี
3 ทุ่มครับ
ครับไปยัง
สุดมุมสังกะสี
ผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้นะครับขอบคุณท่าน
ด้านฝั่งเครื่องเสียงนะครับ ให้ท่านเดินตรงไปสุดมุมสังกะสีแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ
นายกอ้อยด้วยนะครับวันนี้ พร้อมทีมงาน
จะมีห้องน้ำไว้
ของพี่ดุ๊กนะครับทีมงานกู้ภัยสยามบุรีรัมย์
คอยบริการ พี่น้องประชาชนนะครับ
ขอบคุณท่าน
3 ห้องนะครับ
สสขวัญใจของพี่น้องชาว
ถ้าไม่เพียงพอก็เชิญที่โรงเรียน
บุรีรัมย์นะครับท่าน
ซ้ายขวาครับ
บ้านโคกตะโกเลยนะครับ
ที่ท่านให้เกียรติ มาบนเวทีวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบๆดูไปเข้าสู่ภายในเลย
ครับช่วงนี้นะครับ คอนเสิร์ตหมอลำการกุศลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับจะทำการแสดงแล้วนะครับ
นะครับ เงินทุกบาทที่พี่น้อง ซื้อบัตรเข้ามาวันนี้ถือว่าเป็นงานการกุศล
ก็รีบ ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
รายได้ส่วนหนึ่งนะครับที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับจากทางท่านนายกพร้อมกับ
กันเข้ามานะครับ
ทางทีมงานของกู้ภัยก็คือ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะนำไป้
โอ คนหลายจริง
ซื้อรถตู้นะครับเพื่อใช้ในการ
ๆครับ คนเยอะจริง ๆครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องเข้าไปงานหมด
กู้ภัยกู้ชีพ ของ มูลนิธิสยามบุรีรัมย์ของเรานะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมอบให้กับทาง
ถ่ายครบ เจอกันที่ตู้นี้เด้อ
ทีมงานชมรมอปพร
พี่จะเดินเนี่ยเดี๋ยวครบ 8 นาทีเจอกัน
ของตำบลหนองสโหนของเรา
เดี๋ยวไปโหลดคลิป อ๋อ พี่น้อง
ซึ่ง อาชีพอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งถือว่ามีแต่จิตอาสาเท่านั้นนะครับ
ไอ้นั่นเด้ บูมี่อะ
ไม่มีรายได้ไม่มีเงินงบประมาณ
อยู่ไหนพ่อจะยืมรถแกไปอัพคลิป
ที่จะช่วย support ในส่วนนี้
ตามให้หน่อย เดี๋ยวจะมาเอากุญแจนี่
หลายอาชีพหลายหน้าที่ที่เพิ่นเฮ็ดนะครับเพิ่นจะมีรายได้ ในการเหตุการณ์ทำแต่อาชีพของกู้ภัยและอปพร
เจ้าไปอาบน้ำแล้วบ่
ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่เดินทางมาถึงบริเวณสถานที่จัดงานหมอลำการกุศลนะครับ
เจ้าไปอาบน้ำแล้วบ่
ก็ให้ท่านซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามานะครับในราคา
ยืมกุญแจรถหน่อย
120 บาทนะครับ
กุญแจยืมกุญแจรถหน่อย
สำหรับเด็กเข้าฟรีนะครับสำหรับเด็กเข้าฟรี
ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่แหละเจ้า
ส่วนท่านใดนะครับมีบัตรล่วงหน้านะครับ
ไม่ต้องอาบหรอก
ให้ท่านนำบัตรนะครับ โชว์ให้กับทางเจ้าที่กู้ภัยสยามนะครับ ได้เจาะมุมบัตรแล้วคืนบัตรให้ท่านก่อนเดินเข้าสู่งานนะครับ
500 คนพุ่น เอามุมสูงๆหน่อยคันแท่หน้าน่ะมันจะเห็นชัด
บริเวณด้านหลังบัตรหมอลำนะครับ
ขึ้นคันแท่หน้าเนี่ย
ที่ท่านถืออยู่ในขณะนี้นะครับ
พร้อมด้วย
จะมีเบอร์โทรของทางกู้ภัยสยามนะครับท่านสามารถ
พี่นะครับเจ้าของสถาน
โทรขอความช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ที่ เกียรตินะครับกับทีมงานสาวน้อยบนเวทีแห่งนี้ขอบคุณเจ้าของสถานที่วันนี้สวยงามแห้งพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อนะครับที่อนุเคราะห์ให้กับพวกเราสาวน้อยแห่งนี้เป็นทำการแสดงณสถานที่แห่งนี้ขอให้จะมีความสุขไปกับพวกเราตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาพี่น้อง อายะอายะ
เครื่องดื่ม M150 ร่วมมุ่นหน้าห้าง
โอ้
สนับสนุนผู้งานปีที่2 ขอพลังซอฟต์พาวัเวอร์ไทยไปกับ M150
สวัสดีคร บพอดีขออนุญาต บรรยากาศมื้อนี้นะครับพี่น้องทาง FC สาวน้อยคือว่าบัตรเพิ่น 20,000แม่นบ่ครับมื้อนี้เฮามาซื้อหน้างานแม่นบ่
สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
ผมไม่แน่ใจครับ
อ๋อเหรอครับเอาถามพี่น้อง FC เฮานะครับ
หอมด้วยกะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดี
เพิ่นว่าเพิ่นบ่แน่ใจเพราะว่าเพิ่
อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลกภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งนวัตกรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจ
นมาซื้อบัตรหน้างาน นะครับ
ภายใต้การนำเสนอของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้
นึกว่าเพิ่น สิซื้อบัตรแข็งข้างนอกเข้ามาครับ
โจ ยมดินกับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้
อันนี้เพิ่นมาซื้อข้างในงาน
สาวน้อย ซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยสิพาโก
เอาเริ่มแล้วครับ
อินเตอร์ บอโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
โอ้โห เอา
มาเด้อสิพาเด้อลันเดอ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
ส่วนมากนะครับ
สาวน้อย
ก็จะดูเป็นคนมีบัตรแข็งมากเลยครับ ส่วนมากก็เดินมาต่อแถวเข้านะครับ ผู้ที่ไม่มีบัตรก็ออกทางขวามือไปซื้อบัตรนะครับ
และวันนี้ขอบคุณพี่น้องทางจังหวัดบุรีรัมย์ แฟนเพลงพี่น้องหลายๆอำเภอ หลายๆตำบลครับที่
ใครที่ยังไม่มีบัตรก็
มาเสียสละเวลาอันมีค่า
ออกขวามา
จากพี่น้องทุกคน
สวัสดีครับพระเอกต้นครับ
และเสีย
พอดีผมเจอ FC พระเอกต้นนะครับ แม่70 ปี มีมาลัยมาด้วย ผมเลยสัมภาษณ์แล้ว บอกว่าจริงๆ เตรียมมาลัยมาด้วย ไปตอนนี้ไหมผมจะพาไปหา
ครับในช่วงนี้นะครับเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ได้เปิดทำการแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จริงๆนี่ผมพาแกเดิน มาตั้งแต่ที่ก่อน
ก็เรียนเชิญนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนเข้างานนะครับ
check sound ผมเลยถามว่าไม่หาพระเอกต้นแม่กินบ่แมน70 กว่าปี
ไม่เซอร์ไพรส์เลยนะครับ
<laughs> น่าจะหู้กันแล้ว <laughs> เนี่ย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ถึงพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านเลยทุกๆร้านเลยนะครับ
ไปไทย
ตอนนี้ทางทีมงานเครื่องไฟนะครับ
ครับ
จะทำการ
วันนี้กะคักครับวันนี้กะคัก
ตัดไฟสักครู่นะครับ เพื่อ
แมนอันนี้
นำไปต่อกับเครื่องปั่นไฟนะครับ เพื่อไฟที่เพียงพอสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ
อันนี้
ขอความ
ขออนุญาตครับของเข้าเนี่ย
ร่วมมือกับทางพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านเลยนะครับขอความอภัยนะครับณเวลานี้นะครับเราจะทำการ
ซื้อบัตรแข็งข้างนอกหรือจะมาซื้อหน้างาน อ๋อที่ว่าเขาจำหน่ายบัตรไปแล้ว20,000 ใบเราก็มีหนึ่งในนั้นใช่ไหม
ตัดไฟนะครับ
<coughs> เห็นเขาขายบัตรแข็งแล้วเขาขายได้20,000ใบเราก็ซื้อ เรามาซื้อที่นี่ นะครับพี่น้อง คนหลายอีหลีเขาบอกว่าเขาจำหน่ายบัตรได้20,000ใบแล้ววันนี้คน20,000ยิ่งเอาพี่น้องคนเยอะใช่เพิ่นซื้อมาจากข้างนอกนะครับ ฟังจากปากแล้วครับ โอ้ไฟดับพี่น้อง เอา เกิดเหตุแล้วครับ ไฟดับพี่น้องเอ้ย คนกระไรไฟกระดับบัดนี้ แก้ปัญหานะครับ มันบ่แม่นไฟของไง ทีม หมอลำเขาเด้อครับเด้อมันเป็นไฟของ ผู้จัดงานนะนี่ต้นไฟมันดับใส่ไฟฉายใส่กัน วนละวนวุ่นวายอีหลีแหละครับบัดนี้แม่นความว่าอยู่วุ่นวายอย่างที่คนเยอะ เอา มืด ไฟต้นดับ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ที่ไหนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามทางช่อง สอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ เอา พี่แม่ไฟ ดับ ช่วงรอไฟแม่ซื้อบัตรแข็งข้างนอก หรือมาซื้อข้างใน พอดีเขาบอกว่าเขาขายบัตรแข็ง20,000เราขาย20,000ใบเรามาดูบรรยากาศคน20,000วันนี้ แม่อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านหนองบัว
หนองบัว เคยเบิ่งสาวน้อยเฮาบ่
บ่
บ่เอาอีหลาอุ้งอิงหัวจักบ่นี่อุ้งอิงนี่
เคยได้เบิ่งเลย
อุ้งอิงบ่หัวจัก เอ้หัวจักนาน แต่บ่เคยเบิ่งแม่นบ่
เคยมาเคยเบิ่งอยู่เนาะ
อ๋อเพิ่นรู้จักอุ้งอิงเฮาอยู่
เคยเบิ่งตอนมาหนองตะไก่
น้องตะไคร้ไป FC อุ้งอิงเนี่ยนี่
ติดตามตลอด
ติดตามตลอดเพิ่นซื้อ
คนบ้านเดียวกันเนาะ
เอาศรีสะเกษโอ้ยพ่อบ้านเดียวกันแล้ว เอามาเคลียร์อีกละ มาน้ำกันบ่เนี่ย บ่ได้มาน้ำกันบ่ อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านเดียวกับเพิ่นอยู่บ้านอุ้งอิง นี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ มวนมวนเนี่ยสนุกสนุกครับ คนเยอะวันนี้คนเยอะ เมื่อคืนนี้งานเมื่อคืนนี้คน7,000เมื่อคืนนี้อยู่สุรินทร์ แต่ของเราเนี่ยเห็นบอกว่าขายบัตรไปแล้ว20,000คนหลายพี่น้อง
วันนี้คนน่าจะหลายอยู่จ้ะ
หลาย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 แห้งอยู่ มันเป็นวันเสาร์น้ำเนาะ
มันเป็นเสาร์อาทิตย์นักเรียนปิดด้วย
เออ ฮะ
มันเป็นเสาร์อาทิตย์นักเรียนเขาหยุดเรียนแหละ
ครับ เออ เอาระวังด้วยครับเล็กหน่อย ไอ้เพิ่นอยู่ประเทศใด ไอร์แลนด์ ฟังคอนเสิร์ตอีสานเฮาเป็นบ่ พอได้อยู่ดอกเนาะ แฟนเพิ่นพาฟังเพิ่นก็สิบ่ฟังนำ <laughs> เมื่อวานผมสัมภาษณ์อยู่ไอ้สุรินทร์ เพิ่นเต้นฮอดหน้าฮ้านผู้หนึงเพิ่นมาแต่ไอ้เยอรมัน เอาม่วนๆนะครับเชียร์ม่วนๆครับ เต็มแล้วพี่น้อง ไฟดับไฟดับแม่ใจเย็นๆเดี๋ยวเพราะว่ามัน
ไฟดับ
เดี๋ยวรอไฟหน่อยอันนี้มันเป็นไฟงานเพิ่น บ้านเดียวกับอุ้งอิงว่าเต้ ขึ้นบ้านใหม่ไปบ่งาน ฮะ
ศรีสะเกษนั่นแหละ
ศรีสะเกษ เก่งเนาะคนศรีสะเกษสร้างชื่อเสียงไว้ ผมไปเมื่อนั้นไปบ้านเปื่อยเพิ่นก็เขาเจ้าก็ภูมิใจนะชาวศรีสะเกษก็ภูมิใจสร้างชื่อเสียงให้ศรีสะเกษ เอา
ตั้งแต่เริ่มแรก
ครับครับครับ ชอบชอบเบิ่งแต่เริ่มเนาะแม่เนาะ อันนี้เพิ่นกับมาน้ำกันกับมาน้ำกันมันเถอะ
บ้านเดียวกันนี่แหละ
บ้านเดียวกันโอ้เนี่ยครับพี่น้อง แฟนเพิ่นมาเพิ่นก็มาเบิ่งนำ เอาพี่น้อง EP 2อันยะ EP 2ครับ เอานะครับ พาพี่น้องเบิ่งในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม โอ้ มืดครับพี่น้อง มืดเลยนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ เอา นะครับ ไฟนี้ไม่เกี่ยวกับทีมงานนี่เฮาด้วยครับเด้อ ว่าเป็นของหมอลำ เป็นคนส่วนผู้จัดครับ คนนี่แน่นครับ ไฟดับยาวเลยครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ